ถูกมากเลยอะ13 หยวน 60 บาท ชิ้นเดียวเขาก็ขายนะ เธอ 45 บาท 45 บาทเท่านั้นคือแบบ โอ้โห น่ารักแล้วก็คุณภาพดีถูกมาก เห็นแล้วแบบกรี๊ดเลยอะคือเอาไปขายต่อกำไรได้เยอะเลย อีอูค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่อีอูแล้วก็สินค้าแต่ละตัวคือราคาถูกมาก ถูกจนแบบฉันต้องซื้อไปขายต่อ งานแฟชั่นแบบนี้ก็ดีนะ เป็นงานแฟชั่นที่แบบว่าน่ารักมากเลย ทุกคนถ้าอยากได้ของสวยๆ ต้องมาอีอูเลยนะคะ มาโค้ชบีแนะนำรับรองว่าราคาคือดีมาก คือเข้ามาเจอครั้งแรกก็กรี๊ดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกำไลเอยต่างหูเอยคือแต่ละตัวน่ารักน่ารักแล้วก็เป็นสินค้ากระแสที่ทาง TikTok ไม่ว่าจะ IG หรือ Facebook กำลังตามหากันงานสวยๆทั้งนั้น ตรงนี้นะคะ เป็นต่างหูที่อยู่ในกระแสตอนนี้นะคะขายดีมาก ไม่ว่าจะขายทางช่องทาง TikTok Facebook IG นะคะ รับรองเอาไปบวกกำไรได้เยอะๆเลย นี่คือสินค้าที่คนตามหากันเยอะมากนะคะ รุ่นเป็นรุ่นขายดีมากรุ่นหยดน้ำเนาะต่างหูแต่ละรุ่นที่เห็นนะคะอันเดียวก็ขายค่ะเนี่ยแต่ละอันคือราคา 25 บาท สวยมากนะคะ ไม่ว่าจะ อย่างนี้นะคะ เป็นสินค้าที่ท้องตลาดตอนนี้นิยมมากนะคะ แนะนำเลยนะคะ ใครที่ต้องการหาตุ้มหูแฟชั่นที่เอาไปขายนะคะ แล้วก็ตุ้มหูในกระแสต้องมาโค้ชบีเลยค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับโซนที่ 1 ขายเครื่องประดับนะครับของเมืองอี้อูนะครับผมถ้าใครนะครับอยากจะมาอี้อูแบบนี้นะครับโค้ชบีนะครับบอกเลยนะครับตอนนี้นะครับทริปมาจีนโค้ชบีมี 3 แบบแล้วนะครับผมคือ 1 มากวางโจวนะครับ2มาอี้อูนะครับและ 3 ครับผมมาอี้อูบวกกวางโจวจบครบหมดในทริปเดียวเลยครับผมและการมาจีนกับโค้ชบีนะครับไม่ใช่สอนให้คุณแค่มาทัวร์มาซื้อของอย่างเดียวเท่านั้นนะครับใครมาจีนกับโค้ชบีโค้ชบีจะสอนแถมฝั่งขายให้คุณไปด้วยเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการสอนยิง ad Facebook นะครับสอนขายของบน TikTok นะครับและไฮไลท์สำคัญนะครับสอน TikTok แบบเจอตัวจับมือทำวันเดียวจบทำเป็นเลย ถ้าไม่เป็นไม่ให้กลับบ้านแถมให้คุณไปด้วยนะครับเรียกว่าคุณเป็นทั้งฝั่งซื้อและฝั่งขายนะครับจบครบในที่เดียวถ้าสนใจทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดกับแอดมินโค้ชบีเพิ่มเติมได้เลยนะครับผม
แต่ถ้าเกิดคุณดูคลิปนี้อยู่ทาง TikTok นะครับ ให้กลับไปที่แอป Facebook นะครับผมแล้วหลังจากนั้นนะครับให้ดูที่รูปแว่นขยายมุมบนขวานะครับจิ้มไปที่รูปแว่นขยายนะครับแล้วพิมพ์เลยครับว่าโค้ชบีพลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์นะครับ
ก็จะเจอเพจโค้ชบีนะครับผมสังเกตนะครับมีเครื่องหมายติ๊กถูกสีฟ้าแบบนี้นะครับผมแล้วก็ทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับแอดมินได้เลยครับผม
โค้ชบีพลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์